วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีติดตั้งไฟซิ่ง ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็จะมี เบอร์8ครับเบอร์8บล็อก หรือว่าปากแกก็ได้ครับ แกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน สองก็จะเป็นคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์กรรไกร คีมไว้ปอกสายไฟ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับกับ cable tie ไว้เก็บสายนะครับเก็บสาย นี่ แล้วก็ถ้ามีไดร์ด้วยก็ดีนะครับใน process สติ๊กเกอร์เราก็ต้องใช้ไดร์เป่าด้วยครับ เทปใสหนึ่งม้วนนะครับ แอลกอฮอล์ครับ ไว้เช็ดก่อนติดสติ๊กเกอร์นะครับ ผ้าด้วยนะครับผ้าสำคัญนะปัดฝุ่น แต่ถ้ามีพวกนี้ด้วยก็ดีนะครับอุปกรณ์นี่ไปซื้อที่ มิสเตอร์ DIY นี่ เซตหนึ่งก็ไม่ถึง100ครับ ไอชุดนี้ครับชุดไว้รีดสติ๊กเกอร์ไว้แกะ โอเคครับผม เบื้องต้นเราจะถอดน็อตออกก่อนนะครับ จุดนี้จะมีน็อตนะครับ จุดนี้จะมีน็อตสำหรับยึด1จุด2จุดแล้วก็อีกข้างก็จุดเดียวกันครับ1จุด2จุด ตัวนี้ผมถอดออกแล้วครับทีแรกมันก็จะเป็นน็อตประมาณนี้ครับ เราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับปึ๊บขันน็อตออกไอ้ตัวนี้มีหน้าที่ทำตัวนี้ครับประแจเบอร์8นะครับ ถอดออกเรียบร้อยเราก็ อันดับที่2เราก็แกะตัวนี้ออกนะครับ แกะนี่ก็เริ่มจากมุมนี้ครับสองมุมนี้ รถไม่เคยแกะก็จะแกะยากเลยครับ แกะนี่ก็ดึงลงมาเลยไม่ต้องไปเกรงใจมันนะ ดึงมา ดึงลงมาแล้วก็แบบค่อยๆไล่มานี่ ดึงมาเลยครับดึงแรงครับ อันนี้คือ สายของผมนี่ ผมถอดออกไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ
ข้าวเลยพ่อ
โอเคค่ะ
พ่อผมยากไปหน่อยมา
จุดไหนที่พุกไม่ออกนะครับถ้าพุกไม่ออกแบบนี้เราก็แกะออกนะครับ สมมติพุกตัวนี้มันไม่ออกเราก็หาวิธีแกะมันออกให้ได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ดึงออกแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะมีประโยชน์จุดนี้ครับ พลาสติกซิ่งครับ โอเค อันนี้ก็คือผมต่อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูอันนี้สมมติว่าเป็นเสาเดิมนะครับไม่มีสายไฟนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเสาทับทิม มันก็เลยมีสายไฟอันนี้เป็นเสาทับทิมของผมเอง แกะออกเพื่อทำคลิปนะครับ จะทำคลิปต่อคลิปไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ก็ตัดออกกันครับเดี๋ยวก็ต่อใหม่นะครับ คือชุดนี้ผมจะถอดขายนะครับถอดขายให้ลูกค้าครับมีคนสนใจอยากได้มือสอง ถ้ามันยาวก็กดปิดเปิดใหม่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝุ่นเยอะๆแบบนี้ครับ นี่คือเบ้าที่เราถอดออกนะครับถ้าเราจะมีประโยชน์จุดนี้ครับก็คือปัดฝุ่นเลย พอปัดฝุ่นตัวนี้ทำความสะอาดนิดนึงนะครับทำความสะอาดให้น้องหน่อยถ้าฝุ่นเยอะนี่โอกาสเกิดสนิม ก็มีเยอะ เทปใสนะครับถึงกระบวนการทำงานของเทปใส จะไม่เด้งเข้าข้างในนะครับ ติดแล้วแบบเอาให้มันขึ้นมาครับ ทับมันขึ้นมาครับทับมันขึ้นมาแล้วติดใส่กระจกไว้ก่อน โอเค ข้างนี้เราไปข้างนี้ต่อครับ นี้สาธิตโดยรถนี้ครับ เนื่องจากมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากว่าติดตั้งเองยากไหม ไม่ยากครับ เพราะว่าลูกค้าอยู่ทางไกลเขาก็อยากได้แต่ก็มาไม่ได้อย่างเงี้ย โอเคอันนี้เราขึ้นโครงไว้แล้วแบบเหยียบแล้ว ต่อไปเราทำการ แกะไฟซิ่งมาแกะไฟซิ่งที่ได้รับจากทางร้าน ไฟซิ่งใหม่แกะกล่องครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะติดไม่ติดนะครับคือทางเราคัดแยกอย่างดีครับมีการเทสการลองเรียบร้อย ไฟซิ่งดวงใหม่ราคาถูกเลยนะครับ นี่ก็จะเพิ่งแกะน้องนะครับ ตัวนี้ให้เราตัดนะครับตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่รูนี้นะครับ เนี่ยทีแรกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี้ให้เราตัดก้นมันออกครับ ให้มันมีรูนะครับ ทั้งสองข้างนะครับตัดไว้สองอันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวนี้เข้ามา เสียบสายไฟนะครับ ตัวนี้สายไฟเอาเข้ารูนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างครับ เอามือล้วงเข้ารูนี้นะครับ ถ้าเราเสียบสายเข้ามามือเราจะเห็นไอ้ตัวนี้ มือเราจะสัมผัสได้ครับอันนี้ต้องใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ดึงสายเข้ามาครับ พอดึงสายเข้ามาแล้วไอ้ลูกยางตรงนี้ก็จะลงรูพอดีนะครับสายไฟเราก็จะทะลุเข้าไปนี้พอดีดึงสายไฟให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงไว้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ เข้ารูที่เดิมครับ โอเค แล้วก็ หันน็อตเขากลับเข้าไปครับ น็อตบีบไว้นะครับこの固定は難しいですよね。ตัวนี้ ข้างก็ทำเหมือนกันนะครับข้าง ทำใจเย็นๆนะครับไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบนะครับยังไงเราก็ได้ไฟเท่ๆอยู่แล้วไม่มีใครมาแย่งครับ แนะนำให้ทำเองก็จะดีมากครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหามาในอนาคตอะไรอย่างนี้ก็ซ่อมเองได้ครับ AR วิ่งเข้าร้านนี้500นะครับอย่างน้อยก็500ขึ้นนะครับ ทุกวันนี้เงินเฟ้อครับ นี่ก็พยายามออกข้างนอกหน่อยนึงนะครับแบบนี้ ทำไว้แบบนี้นะครับก่อนจะเสียบเข้า นี่ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเข้ารูเดิมฝั่งนี้ก็จะมีรูเหมือนกันนะครับ เข้ารูเดิมได้เลยครับ ถ้าติดตั้งไฟเสาเป็นจุดอื่นก็ไม่ยากแล้วครับทุกวันนี้ YouTube มีสอนหมดเลยครับ แต่5 นาทีตัด5 นาทีตัดได้ไม่ยากเลยส่งไม่ได้
โอเคสายเราก็จะมาอย่างนี้ครับทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนเส้นไฟถอยนะครับเส้นไฟถอยให้เราแกะตัวนี้ออกนะครับ ไฟหรี่เราจะต่อใส่ไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับของผม แนะนำให้เพื่อนๆอันนี้สายผมนะครับไอตัวใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวสาธิตวิธีก่อนดีกว่า พระเอกเราก็ไม้แขวนผ้าวิเศษครับไม้แขวนผ้าวิเศษเรา ผ่านสนามรบมาเยอะมากครับ ถามว่ามีไว้ทำไมก็คือ ตัวนำสายไฟครับ อธิบายให้เห็นภาพนะครับเบื้องต้นเราจะ เหยียดตัวนี้ลงมานี้ให้มันมาโผล่ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะ ดึงสายไฟตัวนี้ขึ้นมาได้ครับเพราะว่าถ้าเราแทงสายไฟลงไปตรงๆมันจะโผล่ยากครับมัน มีสายไฟเยอะแยะเลยข้างใน เข้ารูนี้นะครับ เหยียดลงไปครับ เหยียดลงไปแล้วก็เอาแบบ เอานิ้วไปสัมผัสว่าไอ้นี่ลงไปถึงหรือยังอะไรติดอะไรไหม เนี่ยของผมจับได้แล้วครับจับมันได้แล้ว มันได้แล้วก็ดึงมันออกมาครับ นี่ ดึงมันออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวหาสายไฟทดลองให้นะครับ สมมติเรามีสายไฟหนึ่งเส้น สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ เอาเส้นเดียวก็พอนะครับ อันนี้ก็ ที่เราแถมไปก็จะเป็นชุดแบบนี้ครับเป็นทองแดงแท้หายห่วง ทีก็เทปพันครับ เทปพันสายพันไว้นะครับ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้กลับขึ้นมาครับไม้แขวนผ้าพิเศษครับ ดึงกลับขึ้นมาแล้วสายไฟเราก็จะขึ้นมานะครับเนี่ย ถ้าสำหรับสายช่างก็ไม่น่าจะยากครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับ พอดึงมาแบบนี้แล้วก็เอามาออกรูเดียวกันนะครับกับตรงนี้ ตัวนี้เราก็ปอกสายไฟ แล้วเราก็จ้ำใส่ไอ้ตัวสีเขียวอ่อนนะครับเนี่ยมันจะมีเส้นสีเขียวอ่อน ปอกสายไฟเราเชื่อมใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็บัดจีให้ดีๆนะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะครับผมสาธิตให้ดูครับ โอเค คือเส้นที่มาจากนี่ของผมเป็นเส้นสีเทานะครับเส้นใหญ่เลย ปลอดภัยหายห่วง ก็คือลากสายนี้มาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็สายนี้ก็จะมาจากไฟ เสาไฟ สายนี้ก็จะมาจากเสาไฟฝั่งนี้ อันนี้ผมทำไมมันเละเอง เฮ้ยสะอาดตาแล้วครับผม โอเค เราจะ ต่อใส่ขั้วเดียวก็พอนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขั้วเดียวก็เสียวได้เหมือนกันครับ ทางกำมะไตในนี้ ทำรถตัวเองผมก็จะแบบ ยังไงก็ได้ครับรถเราครับ เก็บเทปออกนะครับมันจะมีมาจากศูนย์จะมีเทปพันไว้หนึ่งรอบอย่างนี้ครับ เทปก่อนอย่าลองมาครับ อันนี้เป็นขั้วไฟหรี่นะครับไฟหรี่ซ้ายขวาตรงนี้นะครับเราจะถอดออกมาจากไฟหรี่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องไปแตะมันก็ได้ครับ แต่ผมใส่ไฟหรี่ซิ่งครับมันก็เลยไม่ใช่ไฟสองป้ายทะเบียนขอโทษครับ ผมใส่ของแต่งครับมันก็เลยแบบ มีแจ็คลงมาไกลนิดนึงตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องไปแตะแตะข้างเดียวนี้ก็พอ ข้างในเขาก็จะมีเทปพันไว้หนึ่งรอบ เสียงก็อาจจะหล่อๆหน่อยนึงนะครับเมื่อคืนดื่มหนักครับ นี่ปอกสายไฟไว้รอเลยครับใช้คัตเตอร์ปอกเลยครับ ไม่ต้องตัดนะครับ ปอกให้เห็นทองแดงแล้วก็ จิ้มมันขึ้นมาครับใช้ปลายมีดจิ้มมันขึ้นมาครับ จิ้มทองแดงขึ้นมาครับ งานติดตั้งร้านส่วนมากเขาก็จะแบบ ใช้กิ๊บต่อสายไฟสีแดงให้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ในอนาคตมันจะติดติดดับดับไม่รู้ด้วยนะครับ แนะนำให้ พันสายใส่กันแบบนี้เลยพี่ ก็ จำสายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บัดกรีตะกั่วอย่างดีนะครับ ผมสูตรนี้ขนาดไม่บัดกรีนี่4 ปีก็ยังไม่เคยดับดับติดติดเลยครับ แต่ใช้กิ๊บนี่ผมใส่ได้2 อาทิตย์ มีปัญหาตลอดนะครับ อันนี้ก็ทำเขาไว้เป็นแบบนี้นะครับ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาไว้แบบ ขั้นตอนต่อไปก็ ปอกสายนี้นะครับ ดึงมันออกนะครับ มันยาวเกินไปครับ ไม่รู้แถมมาให้ทำไมยาวเกินไปขนาดนี้ เนี่ยเราก็วัดมาอย่างนี้ วัดมาอย่างนี้มาถึงนี่พอ ประมาณนี้ เราก็ดึงมันออกเลยทีนี้ ดึงออกเพื่อเวลาเก็บสายก็จะได้เก็บง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ตัดไอ้ยางนี้ออกนะครับ ปอกมันนะครับ อันนี้เราก็ตัดประมาณนี้ก็พอยาวไปเกะกะนี่ทิ้งไปเลยครับโอ้โหไม่ต้องเสียดายนะครับ อันนี้เราก็วัดมาถึงนี่ก็พอเพราะว่าจุดที่เราจะต่อสายอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับอันนี้ฉีกได้เลยครับ ไม่ขาดครับไม่ขาดพอฉีกเห็นติ่งแบบนี้เราก็ดึงเลย อันนี้ก็ยาวเกินไปอยู่ครับก็ดึงออกอีกครับเสียดายนะครับผม ต้องเสียดายสายไฟเรายาวมากครับ โอเคพอเราปอกทั้งสองฝั่งแล้ว ต่อไปก็ปอกสายครับไอ้ครีมจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับปอกสายไฟครับ เห็นทองแดงครับ ปอกสายไฟไว้ตรงนี้ก็ปอกไว้ โอเค แดงใส่แดงนะครับ แดงใส่แดงครับ ดำดำครับไม่ยากครับ เพราะว่าไอ้สองหลอดนี้มันต้องออกพร้อมกันครับซ้ายขวา แดงแดงดำดำ ขาวครับ ขาวไปไหนเอ่ยขาวก็ขาวดีครับ เมียหัวเราะครับมือกล้องเมียหัวเราะเลยครับผม อย่างชอบครับอย่างชอบ แดงโอเคพอเราพันใส่กันแบบนี้แล้ว ขาวครับขาวไปไหนครับขาวไปเทาเทาเส้นนี้นะครับอันนี้เป็นไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ นี่พันใส่แบบนี้เลยรถเราอย่าไปให้ใครมาว่าได้ครับ รถเราเราทำเองเราภูมิใจครับผม ดำก็ใส่ดำนะครับ ง่ายนิดเดียวครับที่เหลือยากหมดครับ ดำก็ใส่ดำตัวนี้นะครับ ส่วนในปลั๊กตัวนี้ก็เอาไปสวมไว้ที่เดิมนะครับที่แรกมันก็จะอยู่แบบนี้ครับอยู่ในรูนี้เลย นี่ผมใส่ไฟส่องป้ายทะเบียนซิ่งครับ เนี่ยก็สวมใส่นี่ที่เดิม ส่วนจุดนี้ก็บัตรจีให้ดีนะครับ บัตรจีคืออะไร บัตรจีคือเครื่องบัตรจีตัวนี้ครับ เชื่อมตะกั่วครับ เชื่อมบัตรจีให้ดีนะครับแล้วก็เทพันสายเก็บไว้นะครับ เทพันสายพันไว้แบบนี้ ไอ้สีแดงไปไหน สีแดงมันจะมาอยู่ อันนี้เส้นที่ผมต่อมาคือสีดำนะครับ บางทีผมก็อยากจะเปลี่ยนสายนะครับแต่ผมวันนี้ผมขี้เกียจครับ นี้เราจะมาถึง process เชื่อมสายนะครับก็คือการบัดจีนั่นเอง สายนี้นะครับผมต่อให้ดูแล้วนะครับเส้นสีฟ้า สีฟ้านี่นะครับต้องต่อใส่ไอ้ ลำพังเราแกะดีๆครับแบบแกะนิดเดียวก็พอครับแกะให้เหมือนเส้นข้างบนนี้ก็พอครับไม่ต้องแกะเยอะครับอันนี้ผมแกะไว้นานแล้ว เดี๋ยวเส้นสีฟ้ามันเป็นสายไฟเบรกนะครับเวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะออกพร้อมกันกับไอ้ตัวข้างล่างนี้นะครับ เปิดไฟหรี่ก็จะออกกันพร้อมกันกับตัวนี้เบรกมันก็จะออกพร้อมกัน ไอ้ไฟเส้นที่เราต่อมานี่เราจะมาต่อใส่สีแดงครับต่อไว้เลยครับเราก็มีปลอกหุ้มไว้ครับ เดี๋ยวจะเชื่อมสายนะครับ เชื่อมสายเราก็ต้องมี ปลั๊กไฟเราจะถึงไหมครับเนี่ย นี่ครับถึง process บัดจีนะครับขอโทษด้วยครับเมื่อกี้สายไฟไม่ถึง อันนี้เราจะเริ่มบัดจีจากตรงนี้นะครับ ใส่แว่นอะไรให้ดีนะครับจุดนี้ถ้าควันเข้าตานี่เจ็บตา1 อาทิตย์เลยนะครับ ร้องไห้แบบทรายเข้าตา ถ้าเป็นไปได้ก็หาพัดลมมาเป่าก็ได้ครับควันมันหนี ตัวนี้ก็ถ้าทำเองไม่ชำนาญก็อาจจะให้ใครจับช่วยครับ โอเคบัดจีให้มันติดกันแน่นๆนะครับจุดต่อไปก็ต้อง ไฟส่องไฟทะเบียนครับบัดจีดีนะครับ สีดำครับต่อไปสีดำ ไม่ถนัดนะครับเอาทางนี้แล้วกัน ทางมือจะสั่นนิดนึงนะครับพอดีแห้งครับจังหวะนี้แห้งครับ ชิโน่กระซังมันแต่ละ ยบปลาติตะ โอเคเชื่อมง่ายนิดเดียวครับที่เหลือยากหมดครับ ถือว่าเป็น process เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็ ไปขโมยของแม่มาใช้ก่อนก็ได้นะครับถ้าใครไม่ดูดบุหรี่ครับ เก็บสายครับเก็บสาย เก็บสายครับเก็บสาย ถ้าไม่มีท่อหดก็เทปพันสายก็ได้นะครับ จบเหมือนกันครับผม ผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกอันนี้เอามาสาธิตเฉยๆยังไงผมก็เทปพันเพิ่มไปดีครับ พันดีนะครับอย่าให้สายไฟรั่วลงโค้ง พันให้ครบทุกจุดนะครับจุดไหนที่ทำการต่อสายไฟก็พันสายไว้ดีนะครับ แล้วแต่เทคนิคนะครับ ทริคอีกนิดนึงนะครับ ไม่มีใครสอนครับ แต่ผมก็จะสอนให้ครับเพราะว่า กันสายไฟกระชากไปกระชากมานะครับก็ เคเบิลไทรัดเขาไว้หน่อยแล้วกันครับ จะได้ดูดี แข็งแรงขึ้นกันเทปมันเลื่อนออกด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะช็อต อันนี้ก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับแบบดันเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับถ้าใครเข้ายากหน่อยก็หาน้ำมันหล่อลื่นให้มันหน่อยแล้วกัน ยิ่ง พันให้ครบทุกจุดนะครับ ทีนี้ก็เทปพันสายพันไว้ดีๆครับ แต่เบื้องต้นให้เราเทสไฟก่อนนะครับ ไฟที่เราติดตั้งว่ามันออกไหมอะไรประมาณนี้ ถึง process นี้เราแกะออกได้ครับแกะออกได้ นี่เราจะเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ฝั่งขวาออกครับฝั่งซ้ายออกนะครับ อันนี้ผมยังไม่ขันน็อตนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ เดิมๆจะไม่มีสีดำตรงนี้นะครับ ถ้าอยากได้สีดำตรงนี้ก็ต้องมีสติ๊กเกอร์ไฟซิ่ง ด้วยนะครับ ซึ่งต้นฉบับก็คือผมเท่านั้นครับ สติ๊กเกอร์อย่างดีไม่มีแสงทะลุนะครับ ไฟเบรกครับ โอ้โห อย่างสวยเลยครับผม อย่างชอบเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับขันน็อตตัวนี้ให้แน่นขันน็อตตัวนี้ให้แน่น เก็บสาย ให้เรียบร้อย เก็บสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม โอเค เก็บสายเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
แล้วก็
จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด
มาติดตามตัวนี้
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าขอ
เช็คพุกให้ดีครับพุกเหลือครบไหมครับ
ง ถ้าได้มาเลี้ยง
เมื่อกี้เหมือนมันหักไปตัวหนึ่ง
ฟังเสียงที่น้ำชายคลอง
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อยามว่าเวมนโม
ก็อยู่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ฟังเสียงนกร้องชา
เก็บไว้นี้ ประมาณนี้ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสริมนะครับ ขออนุญาตขายของนิดนึง ถ้าเรามีสติกเกอร์ไฟซิ่งด้วยมันก็จะเป็นดำๆดังขึ้นเป็นไฟเส้นเลยตอนกลางคืน
เออว่ามัน จ้าลูก
แสงไฟตรงนี้เราจะปิดไว้นะครับ ไม่ให้แสงไฟตรงนี้โผล่แล้วแต่คนชอบครับถ้าไม่มีสติกเกอร์ก็สวยเหมือนกัน ถ้ามีสติกเกอร์มันก็จะดูซิ่งไปอีกรูปแบบนึงครับ ปิดไฟตรงนี้ไว้ก็จะมาอย่างนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่ครับผมเอาวัสลีนครับพี่
พี่มีวาสนาผู้ใดหนอไหมครับ
ผู้ใด หนอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้นอน